ครับสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในคลิปนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับนักเรียนสามารถอธิบายความหมายของประโยคได้ นะครับสองบอกชนิดของคำในประโยคได้ นะครับและสามจำแนกส่วนประกอบของประโยคได้ นะครับก็มี3ข้อนะครับมีอธิบายความหมายบอกชนิดของคำแล้วก็จำแนกส่วนประกอบของประโยคได้ นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประโยคนั่นคืออะไรนะครับสำหรับประโยคนั่นก็คือถ้อยคำหรือข้อความที่มีใจความสมบูรณ์นะครับเป็นถ้อยคำหรือข้อความที่มีใจความสมบูรณ์ประกอบไปด้วย2ส่วนนะครับประกอบไปด้วย2ส่วนมีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับก็คือส่วนที่เป็นภาคประธานนะครับส่วนนี้เป็นภาคประธานนะครับ ส่วนนี้เป็นภาคประธานนะครับหน้าที่ของมันก็คือจะเป็นพวก คำนามหรือคำสรรพนามก็ได้นะครับนะสองนะครับสำหรับ2นะครับก็คือภาคแสดง นะครับนะประกอบไปด้วย2ส่วนประโยคประกอบไปด้วย2ส่วนนะครับก็คือภาคประธานและก็ภาคแสดงนะครับผม สำหรับส่วนประกอบของประโยคเมื่อ ดังกล่าวนะครับครูได้บอกแล้วว่าประกอบไปด้วย2ส่วนใช่ไหมครับก็มีภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงทีนี้เราก็มาดูว่าแต่ละภาคนั้นมันประกอบไปด้วยอะไรย่อยบ้างและแต่ละย่อยนั้นมันคืออะไรนะครับ ภาคประธานนั้นก็จะประกอบไปด้วยประธานประธานก็คือผู้กระทำ นะครับผู้กระทำนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำนามหรือสรรพนามก็ได้ นะครับนะสองภาคแสดงภาคแสดงก็จะประกอบไปด้วย2ส่วน นะครับก็จะมีกริยานะครับกริยาก็คืออาการการกระทำนะครับเช่นเดินนั่งนอน นะครับร้องไห้กระโดดเตะได้หมดนะครับอันนี้คือคำกริยานะครับนะคำที่แสดงออกมาถึงบ่งบอกอาการกิริยานั่นเองนะครับและ3ที่เป็นภาคแสดงนะครับนั่นก็คือกรรม กรรมก็คือผู้ถูกกระทำในประโยคนะครับนะก็จะมีประธานเป็นผู้กระทำนะครับมีกริยาเป็นการกระทำนะครับ และ3ก็คือกรรมนะครับผู้ถูกกระทำนะครับผู้ถูกกระทำจากผู้กระทำใช่ไหมครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง นะครับนะ ประโยคแรกนะครับเป็นพ่อกินข้าวนะครับพ่อกินข้าว ทีนี้ประโยคมันจะประกอบไปด้วย3ส่วนใช่ไหมครับดังกล่าวที่ครูได้สอนไปนั่นก็คือมีประธานใช่ไหมครับมีกริยาแล้วก็มีกรรมใช่ไหมครับจำไว้ว่ามี3ส่วนนะครับมีประธานมีกริยาแล้วก็มีกรรม นะครับสำหรับประโยคพ่อกินข้าวเดี๋ยวเรามาแยกแยะกันว่าอันไหนเป็นประธานอันไหนเป็นกริยาและอันไหนเป็นกรรมนะครับ เราก็ดูจากประโยคเลยนะครับพ่อกินข้าวอะไรเป็นประธานครับ นักเรียนจำไว้ประธานส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ข้างหน้านะครับแต่ในบางครั้งก็จะอยู่ข้างหลังประธานครูได้บอกแล้วคือผู้กระทำใช่ไหมครับ พ่อกินข้าวในประโยคนี้ผู้กระทำนั่นก็คือพ่อใช่ไหมครับ พ่อนะครับพอพ่อกำลังทำอะไร กินใช่ไหมครับกินจึงเป็นคำกริยาเพราะเป็นการแสดงอาการใช่ไหมครับ พ่อกำลังกินอะไรเป็นกรรมครับอะไรถูกกิน ผู้ถูกกระทำก็คือข้าวเพราะมันถูกกินเข้าไปใช่ไหมครับนะมันเป็นผู้ถูกกระทำนะครับดังนั้นตัวอย่างพ่อกินข้าวก็จะแยกแยะได้ว่าพ่อเป็นประธานกริยาคือกินและกรรมก็คือข้าวเพราะถูกพ่อกินข้าวใช่ไหมครับนะต่อไปไปดูประโยคที่สองครับตัวอย่างที่สอง สำหรับตัวอย่างที่สองนะครับประโยคก็คือพี่บอยเตะฟุตบอล นะครับพี่บอยเตะฟุตบอลนะครับแน่นอนประธานก็คือพี่บอยใช่ไหมครับ เพราะพี่บอยกำลังจะเตะฟุตบอลใช่ไหมครับกริยาก็คือเตะนะครับเป็นการบอกอาการ นะครับเป็นบอกกิริยาอาการท่าทางนะครับส่วนกรรมมันถูกเตะนั่นก็คืออะไรฟุตบอลเพราะถูกเตะใช่ไหมครับนะ ดังนั้นตัวอย่างที่สองพี่บอยเตะฟุตบอลนะครับพี่บอยเป็นประธานนะครับเตะเป็นกริยาและกรรมก็คือฟุตบอล นะครับเพราะฟุตบอล เพราะฟุตบอลถูกพี่บอยเตะใช่ไหมครับนะ เรารู้ส่วนประกอบของประโยคแล้วก็ตัวอย่างที่ครูได้ยกให้ไปนะครับเห็นไหมว่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับทีนี้ส่วนนี้เรามาดูใบงานที่เราจะต้องทำนะครับเดี๋ยวครูจะพาทำไปด้วยนะครับ ซึ่งมันมีทั้งหมด10ข้อนะครับคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนจำแนกส่วนประกอบของประโยคในช่องว่างนะครับเป็นใบงานที่1นะส่วนประกอบของประโยคนะครับเขาให้เราเนี่ยเขียนจำแนกส่วนประกอบของประโยคในแต่ละช่องว่างโดยที่ ประโยคที่เขาให้มาจะมีทั้งหมด10ข้อ10ประโยคนะครับแต่ละประโยคให้เราแยกแยะว่าอันไหนเป็นประธานอันไหนเป็นกริยาและก็อันไหนเป็นกรรมใช่ไหมครับแยกออกจากกันนะครับบางประโยคก็อาจจะไม่มีกรรมก็ได้นะครับนะดูแล้วแต่นะครับนักเรียนแยกแยะเอาเองนะครับว่าไหนเป็นขยายนะครับขยายกริยาขยาย ประธานนะครับดูด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยข้อที่1กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับข้อที่1ประโยคที่เขาให้มานั่นก็คือ นกอีแจวบินนะครับนกอีแจวบินนะครับประธานก็คืออะไรนกอีแจวใช่ไหมครับอีแจวเป็นชื่อของนกดังนั้นเป็นการขยายประธาน นะครับนกอีแจวนะครับกริยา คืออะไรบินใช่ไหมครับว่านกกำลังบินมีกรรมไหมไม่มีเราก็ขีดแดดไว้นะครับขีดไว้แบบนี้ นะครับ ก็เสร็จไปสำหรับข้อที่1นกอีแจวบินเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับอันไหนไม่มีเราก็ขีดแดดไว้นะครับนะ ต่อไปเรามาดูข้อที่2นะครับสำหรับนกกระยางกินปลานะครับข้อที่2นกกระยางกินปลา นะครับนะรู้เลยนะครับ ใครเป็นประธานก็คือ นกกระยางใช่ไหมครับนกกระยาง กริยาคืออะไร คือกินใช่ไหมครับเพราะนกกระยางกำลังกินอะไรเป็นกรรมอะไรกำลังถูกกินก็คือปลาใช่ไหมครับเป็นกรรมนะครับนะ ก็จะเป็นนกกระยางเป็นประธานกินเป็นกริยานะครับส่วนกรรมคือปลาเพราะถูกกินใช่ไหมครับเป็นกรรมนะครับ ต่อมาเรามาดูนะครับข้อที่3กระต่ายหนีเสือนักเรียนดูแล้วกระต่ายหนีเสือเราวิเคราะห์ก่อนว่ากระต่ายหนีเสืออะไรน่าจะเป็นประธาน นะครับกระต่ายอยู่ข้างหน้าใช่ประธานไหม ไม่ใช่นะครับเพราะกระต่ายมันหนีเสือกระต่ายมันเป็นกรรมนะครับผู้ถูกกระทำใช่ไหมดังนั้นประธานจึงเป็นอะไรจึงเป็นเสือใช่ไหมครับกริยาเป็นอะไรครับ เป็น หนีนะครับส่วนกรรมก็คือกระต่ายใช่ไหมครับนะสรุปก็คือประธานเป็นเสือกริยาคือหนีนะครับและกรรมก็คือกระต่ายเพราะกำลังจะหนีเสือนะครับทุกเป็นกรรมอยู่ใช่ไหมครับนะ ต่อไปข้อที่4นะครับเขาอ่านหนังสือนิทานนะครับเขาอ่านหนังสือนิทานนะครับนะประธานคืออะไรครับประธานก็คือเขานะครับเขาเป็นคำสรรพนาม นะครับนะเป็นประธานนะครับเขากริยาก็คืออ่านนะครับกำลังอ่านเขากำลังอ่านอ่านอะไร กรรมก็คือหนังสือนะครับหนังสือเพราะ ถูกอ่านใช่ไหมครับแล้วก็นิทานเป็นคำขยายของหนังสือบ่งบอกชนิดของหนังสือ นะครับดังนั้นจับมารวมกันไว้ที่กรรมเลยนะครับเป็นส่วนขยายหนังสือนะครับ สรุปก็คือเขาเป็นประธานอ่านเป็นกริยาและกรรมก็คือหนังสือนิทานเพราะถูกอ่านใช่ไหมครับถูกเขาอ่าน นะครับต่อไปมาดูข้อที่5นะครับสำหรับข้อที่5นะครับครูกิ่งนะครับร้องเพลงนะครับครูกิ่งร้องเพลงนะครับ ประธานคืออะไรประธานคือครูใช่ไหมครับครูกำลังร้องเพลงแล้วก็เป็นครูกิ่งด้วยนะครับกิ่งคือชื่อของครูนะครับเป็นส่วนขยายของประธานนะครับ กริยาคือคำว่าร้องเพลงนะครับร้องเพลงดังนั้นกรรมไม่มีนะครับนะ ต่อมาดูข้อ6ครับแก้วตานอนหลับนะครับแก้วตานอนหลับประธานคืออะไรครับแก้วตา นะครับกริยาคืออะไรคือนอนหลับนะครับดังนั้นกรรมจึงไม่มีนะครับแก้วตาเป็นประธานนอนหลับเป็นคำกริยานะครับ ส่วนกรรมไม่มีนะครับข้อนี้ ต่อไปดูข้อที่7นะครับข้อที่7บอกว่าการดาสวมเสื้อสีแดง นะครับการดาสวมเสื้อสีแดงนะครับ การดาสวมเสื้อสีแดงประธานคือใครครับคือการดานะครับกริยาคืออะไร สวมนะครับกริยาคือสวมกรรมคืออะไรเสื้อสีแดงนะครับเพราะเสื้อมันถูกสวมใช่ไหมครับคือผู้ถูกกระทำนะครับส่วนสีแดงเป็นคำขยายของเสื้อบ่งบอกว่าเป็นสีนู้นสีนี้นะครับนะ การนาเป็นประธานนะครับสวมเป็นกริยานะครับเสื้อสีแดงเป็นกรรม นะครับ ต่อไปเรามาดูข้อที่8นะครับแม่ปลูกผักบุ้งนะครับแม่ปลูกผักบุ้งนะครับประธานคือแน่นอนแม่ใช่ไหมครับผู้กระทำนะครับ ปลูกเป็นคำกริยาเพราะแม่ปลูกนะครับกรรมคือผักบุ้งเพราะเป็นผู้ถูกกระทำว่าเป็นผู้ถูก โดนปลูกใช่ไหมครับจากแม่ดังนั้นแม่ปลูกผักบุ้งแม่เป็นประธานปลูกเป็นคำกริยานะครับ และผักบุ้งทำหน้าที่เป็นกรรมนะครับเป็นผู้ถูกกระทำ ต่อมาเรามาดูข้อที่9นะครับนักเรียนแข่งกีฬานะครับนักเรียนแข่งกีฬาประธานเป็นใครครับเป็นนักเรียนนะครับกริยาคือแข่งกีฬานะครับกรรมมีไหมไม่มีนะครับนะเพราะว่านักเรียนเป็นประธานนะครับแข่งกีฬาเป็นกริยานะครับนะ ผู้เป็นกรรมไม่มีนะครับสำหรับข้อที่9นะครับต่อไปข้อที่10นะครับสำหรับข้อที่10เป็นข้อสุดท้ายนะครับป้าแจ๋วขายยำนะครับป้าแจ๋วขายยำนะครับประธานแน่นอนคือป้าใช่ไหมครับป้าแจ๋วด้วยนะครับแจ๋วเป็นชื่อขยายคำว่าป้านะครับดังนั้นอยู่ด้วยกัน นะครับกริยาคือขายนะครับกริยาคือขายและกรรมก็คือยำนะครับเพราะยำถูกทำนะครับโดยป้าแจ๋วนะครับก็จะกลายเป็นป้าแจ๋วขายยำนั่นเองนะครับนะ ก็จบลงไปทั้ง10ข้อนะครับ ครับสรุปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับในเรื่องของส่วนประกอบของประโยคนะครับก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับมีภาคประธานแล้วก็มีภาคแสดงนะครับสำหรับภาคประธานก็จะประกอบไปด้วยประธานก็คือผู้กระทำนะครับผู้ลงมือกระทำนะครับสองนะครับก็จะเป็นกริยานะครับก็คืออาการการกระทำต่างๆใช่ไหมครับและสามนั่นก็คือกรรมก็คือผู้ถูกกระทำ นะครับนะประกอบไปด้วย3ส่วนก็คือประธานผู้กระทำนะครับกริยาการกระทำนะครับแล้วก็กรรมก็คือผู้ถูกกระทำนั่นเอง นะครับ สำหรับการโหลดใบงานและใบความรู้นะครับประกอบการเรียนการสอนนะครับนะนักเรียนก็สามารถโหลดได้ใต้ลิงก์นะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวครูจะแขวนไว้ให้นะครับ ก็คิดว่านักเรียนคงทำได้แน่ๆนะครับสำหรับส่วนประกอบของประโยคนะครับซึ่งเป็นเรื่องถือว่ายังไม่ยากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวในระดับที่สูงมากกว่านี้ก็จะเป็นการขยายต่างๆซึ่งมันจะยากกว่านี้นะครับนักเรียนก็พยายามทำด้วยตนเองนะครับทำให้คล่องนะครับสำหรับนักเรียนคนไหนที่สงสัยตรงไหนหรือมีปัญหาเกี่ยวกับใบงาน นะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้นะครับนะเดี๋ยวครูจะมาเปิดอ่านแล้วก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์นะครับก่อนจากกันไปเช่นเดิมนะครับนักเรียนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับคอยเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมีความรู้อะไรมาฝากนะครับรอชมแล้วก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ